วิธีปิดโฆษณา app ฟรี โฆษณาเด้งขึ้นมาบ่อย โทรศัพท์ Android โดยไม่ต้องดาวน์โหลด app ขึ้นมาเพิ่มเติม แก้ไขได้ด้วยตัวเอง แบบง่ายๆ เนียนๆ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับที่ใช้แอปพลิเคชันฟรีบนโทรศัพท์ Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปแต่งรูปภาพแอปอะไรต่างๆ ที่มันฟรีนะครับ มันมักจะแฝงโฆษณามาด้วยนะครับ ซึ่งมันทำให้เรารำคาญมากนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ปิดโฆษณาแอปพลิเคชันฟรีด้วยบริการ AdGuard DNS บริการบล็อกโฆษณา AdGuard DNS มันทำงานป้องกันโฆษณาอย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ AdGuard DNS นะครับป้องกันโฆษณานะครับโดยใช้เทคนิคนะครับที่เรียกว่า DNS Level Filtering หรือการกรองตั้งแต่ระดับชื่อโดเมนซึ่งทำงานแบบนี้นะครับ 1. นะครับเมื่อเราเปิดเว็บไซต์หรือแอปขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับจะส่งคำขอ DNS เพื่อแปลงชื่อเว็บนะครับ เช่น thailand.com เป็น IP address แปลงเป็นตัวเลขนะครับ 2. AdGuard นะครับ DNS จะตรวจสอบคำขอนั้นนะครับว่าเป็นโดเมนที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาตัวติดตาม หรือมัลแวร์หรือไม่นะครับ 3. นะครับ ถ้าใช่มันก็จะบล็อกคำขอนั้นทันที โดยไม่ต้องส่ง IP address กลับมาทำให้โฆษณาไม่สามารถโหลดขึ้นได้เลยนะครับ 4. นะครับ ผลลัพธ์ก็คือหน้าเว็บไซต์จะโหลดเร็วขึ้น ไม่มีโฆษณากวนใจ และปลอดภัยมากขึ้นจากโดเมนอันตรายนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือนะครับมันทำงานได้กับทุกแอปและ browser ในเครื่องของเรานะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่ม และยังช่วยประหยัดแบตเตอรี่ Data ของเราอีกด้วยนะครับ วิธีการตั้งค่า AdGuard DNS นะครับ เพื่อบล็อกโฆษณาหรือว่ากรองโฆษณาในขณะที่เราเปิดแอปต่างๆ หรือว่า browser ต่างๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับไปที่การตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นกดตรงที่ DNS ส่วนตัว แล้วกดตรงที่ DNS ส่วนตัวที่ได้รับการกำหนดนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับแอดมินนะครับได้ทำการกรอกเอาไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้กรอกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกรอกคำว่านะครับ dns@guard.com นะครับตามตัวอักษรรูปภาพนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับกดเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะทำการบล็อกโฆษณานะครับ ในขณะที่เราเปิดแอปต่างๆ หรือว่า browser นะครับ เพื่อไม่ให้โฆษณามันปรากฏขึ้นมาบนแอปที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ โดยเฉพาะ app ฟรีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ เพราะว่าแอดมินทำแล้วมันได้ผล 100% นะครับ บางแอปนะครับมันอาจจะกรองไม่ได้นะครับ อย่างเช่นFacebook YouTube อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการฝังโฆษณาเอาไว้นะครับ อันนี้เราไม่สามารถบล็อกได้นะครับ สวัสดีครับ